เกษตรแล้วอีกหนึ่งเรื่องก็คือการเลี้ยงปลาเขามีการปรับตัวกันนะครับที่จังหวัดสงขลานะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเลี้ยงปลากระพงหน้าร้อนเนี่ยในช่วงของหน้าแล้งเนี่ยปรับตัวอย่างไรซึ่งทางด้านของนักวิชาการเนี่ยเขาได้ออกมาชี้แนะหรือว่ามาแนะนำให้สำหรับเกษตรกรเพื่อที่จะลดผลกระทบไม่ให้ปลาเนี่ยเกิดความเสียหายแล้วก็ที่สำคัญก็คือยังคงทำธุรกิจในการเลี้ยงปลาเนี่ยส่ง
ค่ะ อืม
ขายเนี่ยได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับโดยเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังในพื้นที่ของตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับได้มีการปรับแผนในการเลี้ยงปลาช่วงหน้าร้อนนะครับตามที่นักวิชาการประมงแนะนำอย่างเคร่งครัดเพื่อที่จะป้องกันการสูญเสียนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาพบอีกนะครับคุณบรวรรณว่าเจอปัญหานะครับปลาเนี่ยตายยกกระชังมาแล้วครับ
อืม ค่ะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมสัตว์เลี้ยงชายฝั่งจังหวัดสงขลาครับได้ให้แนะนำสำหรับเกษตรกรนะครับในการเลี้ยงปลาในกระชังช่วงหน้าร้อนที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นระดับน้ำก็จะต่ำกว่าปกตินะครับสิ่งที่เกษตรกรจะต้องทำก็คือระมัดระวังนะครับระดับน้ำในกระชังเนื่องจากว่าเป็นปัจจัยที่สิ่งแวดล้อมนะครับควบคุมไม่ได้อาจจะต้องควบคุมด้วยเรื่องของสัตว์น้ำโดยการลดจำนวนความหนาแน่นของปลาที่อยู่ในกระชังถ้ามีขนาดที่จับได้แล้วเนี่ยก็ให้รีบจับไปขายก่อนนะครับเพื่อที่จะลดความหนาแน่นและเรื่องของอาหารเนี่ยก็อาหารนะครับก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเรื่องของการให้อาหารปลานะครับ มีช่วงเวลานะครับแล้วก็มีเรื่องของปริมาณในการให้เนี่ยถ้าให้เยอะเกินไปนะครับบางทีเนี่ยอากาศร้อนเนี่ยก็จะทำให้อาหารเนี่ยเน่าเสียได้โดยเฉพาะอาหารสดนะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเพราะจะเน่าเสียได้ง่ายกว่าอาหารสำเร็จรูปครับ
ส่วนอย่างอื่นนะคะ บางครั้งก็บอกว่ามีฝนผิดฤดูค่ะ ทำให้น้ำจากหลากหลายแห่งเนี่ยค่ะ ไหลลงมาสู่บริเวณแหล่งที่เลี้ยงปลาในกระชังที่เกาะยอ ทีนี้ทำไงล่ะคะ ปลาก็ตายสิคะ ซึ่งอันนี้จึงต้องมีการระมัดระวังนะคะ ซึ่งทำได้ค่ะ ก็คือสามารถติดตั้งเครื่องให้อากาศได้ ก็ถ้าใครติดตั้งได้ก็ให้ติดตั้งเครื่องให้อากาศแบบฉุกเฉินก็จะช่วยได้
ครับ
ถ้าฝนตกระดับออกซิเจนของน้ำนะคะ เขาบอกว่าก็จะต่ำลง อาจจะเกิดการสูญเสียก็คือปลาอาจจะตายยกกระชังได้ ส่วนเรื่องความสะอาดของกระชังหน้าร้อนนะคะ สาหร่ายพืชน้ำอาจจะโตได้เร็วขึ้น ก็จะมีการแย่งอากาศแย่งแหล่งน้ำกัน มีผลในการให้ออกซิเจนของปลาในกระชัง อาจทำให้เกิดปลาตายได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้ากระชังอุดตันก็ให้ทำความสะอาดกระชังเพื่อให้น้ำไหลผ่านกระชังได้สะดวกค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายจารึกกาละนุสดนะครับเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาวในพื้นที่เกาะยอเนี่ยก็ได้มีการปรับแผนนะครับตามที่คำแนะนำของนักวิชาการประมงศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดสงขลาอย่างเคร่งครัดเพื่อให้ผ่านพ้นนะครับเรื่องของหน้าร้อนนี้ไปได้นะครับแล้วก็ไม่มีปลาเนี่ยเกิดตายในกระชังนะครับสำหรับการให้อาหารเม็ดนะครับสำหรับปลากระพงเนี่ยก็ให้นะครับก็วันเว้นวันนะครับเนื้อปลาสดก็ลดปริมาณอาหารลงนะครับซึ่งก็ได้ทำการฝึกให้ปลากระพงขาวนะครับ ให้อาหารเนี่ยตั้งแต่ช่วงของปลาเนี่ยมีขนาดเล็กเนื้อปลาก็จะมีการนำเข้าเครื่องบดก่อนที่จะนำไปให้ปลาได้กินเนี่ยนะครับส่วนอาหารเม็ดเนี่ยก็สลับวันเว้นวันเหมือนกันนะครับช่วยลดต้นทุนต้องบอกว่าปลากระพงขาวที่เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยมีปลาขนาดใหญ่อยู่ที่สามกิโลกรัมในจำนวนหกกระชังปลาขนาดเล็กสามขีดอยู่ที่สี่กระชังอาหารสดนะครับเนื้อปลานะครับที่จะนำมาให้ปลากินเนี่ยอยู่ที่วันละหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมส่วนอาหารเม็ดนะครับก็จะให้วันละสองรอบนะครับอยู่ที่เออขออภัยครับให้วันละสองกระสอบอยู่ที่สี่สิบกิโลกรัมนะครับเฉพาะปลาขนาดใหญ่ก็ให้วันละห้ากิโลกรัมนะครับก็ให้ทานมากไม่ได้นะคุณวรวรรณเดี๋ยวปลามันก็ช็อกอย่างที่คุณบอกนะบางทีให้อาหารมากไปน้ำก็อาจจะเน่าเสียได้นะครับก็อาจจะส่งผลนะครับว่าให้ปลาเนี่ยขาดตลาดได้ก็ถือว่าที่สงขลาเนี่ยที่ทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นเมืองสองเลปลาหรือว่าอาหารทะเลเนี่ยคุณภาพเราค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ได้รับความนิยมเขาบอกว่าเป็นพืชเออเป็นสัตว์เศรษฐกิจของจังหวัดสงขลาด้วยนะปลากระพงขาว
ก็แน่นใช่ค่ะ อืม ค่ะ แล้วถ้าร้อนเกินปลาก็ช็อก เดี๋ยวก็ตายกันทั้งกระชังอีกก็ต้อง
ใช่ครับ
ถ้าเหมือนที่บอกคือถ้าใครติดตั้งเครื่องอากาศได้ก็ติดตั้งดีกว่าเกิดช็อกขึ้นมาแล้ว
ครับ เสียหาย
เสียหายทั้งกระชัง อันนี้ก็เป็นอีกเรื่อง
ครับ